ก่อนอื่นเลยค่ะ ทางทีมข่าวไทยนิวบันเทิงต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณอุ๋มอาภาศิริ และก็คุณอ่ำอัมรินทร์ค่ะ หลังได้สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักยิ่งไปแบบไม่มีวันกลับค่ะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านคุณอุ๋มอาภาศิรินะคะ ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพกับคุณพ่อค่ะ พร้อมกับได้ระบุข้อความอันแสนเศร้าเอาไว้ว่า พ่อบอกพ่อจะหลับตอน 94 อีก 10 วันก็ 94 เป๊ะ แต่ข้ามปีก็ 94 เหมือนกัน พ่อเลยหลับปุ๋ย สบายๆ อย่างที่พ่อบอกเลย ความสุขของสองอา น้องรักพ่อนะคะ ฝากกอดแม่ด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ทางด้านคุณอุ๋มอาภาศิริ และก็คุณอ่ำอัมรินทร์ค่ะ เพิ่งได้สูญเสียคุณแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ และก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆในวันนี้ค่ะ เมื่อทางด้านคุณอ่ำอัมรินทร์ และก็คุณอุ๋มอาภาศิริจะต้องสูญเสียคุณพ่อไปอีก และต้องบอกเลยค่ะว่าทางด้านคุณอุ๋มอาภาศิรินะคะ แล้วก็คุณอ่ำอัมรินทร์ทั้งคู่ก็มีความสนิทสนมกับคุณพ่อมากๆค่ะ หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่นะคะ จะพบว่ามีการถ่ายรูปอยู่กับคุณพ่อบ่อยครั้งค่ะ รวมถึงก็จะมีการพาคุณพ่อไปรับประทานอาหารร่วมกันอยู่บ่อยๆค่ะสำหรับประวัติของคุณพ่อของคุณอุ๋มอาภาศิริและก็คุณอ่ำอัมรินทร์ค่ะ คุณพ่อมีชื่อว่าคุณพ่ออาสา หรือพันตำรวจเอกอาสานิติพลค่ะ โดยทางด้านคุณอุ๋มนะคะ เคยเล่าว่าคุณพ่อนั้นมี 4 บ้านค่ะ และท่านเป็นผู้เลี้ยงดูทุกๆบ้านเป็นอย่างดี โดยคุณพ่อค่ะมีลูกทั้งหมด 9 คนนะคะ ส่วนตนเองและคุณอ่ำอัมรินทร์นั้นเป็นคุณแม่เดียวกันค่ะ และสุดท้ายค่ะ ทางทีมข่าวไทยนิวบันเทิง ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปอย่างสุดซึ้งของคุณพ่ออาสา และขอเป็นกำลังใจให้กับคุณอุ๋มและคุณอ่ำผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ในเร็ววันนะคะ